สวัสดีครับผมต้นฮักกกอกนะครับวันนี้ก็มาชมบรรยากาศนะครับนะ ของบริเวณตลาดเมืองไทยภัทรนะครับ ตอนช่วงใกล้ๆเที่ยงกันนะครับนี่ครับลูกค้า คนประชาชนลูกค้าก็เริ่มเดินไปเดินมานะครับนะตอนนี้ก็ใกล้เที่ยงแล้วนะครับก็อย่า อย่าลืมส่งกำลังใจมาให้กับต้นฮักกกอกด้วยนะครับก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้เลยนะครับทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเวียนเข้ามาเป็นกำลังใจแวะเวียนเข้ามากดไลค์ แวะเวียนเข้ามากดแชร์ ในช่องต้นฮักกกอกด้วยนะครับก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้เลยนะครับทุกๆท่าน ขอขอบคุณด้วยนะครับที่ ส่งกำลังใจมาให้กับต้นฮักกกอกนะครับ นี่นะครับผมก็ต้องขอขอบพระคุณด้วยนะครับที่เข้ามา กดไลค์เข้ามากดแชร์เข้ามากด subscribe แล้วก็กดติดตาม ให้ในช่องต้นฮักกกอกนะครับก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้เลยนะครับทุกๆท่านนะครับ ก็ผู้คนก็ ค่อยๆทยอยเดินมาจับจ่ายซื้อของกันแล้วนะครับ เอฟ ซี ต้องขอขอขอบคุณมากนะครับที่ ทุกท่านนะครับมาอยู่ด้วยกันมาเป็นกำลังใจให้กับต้นฮักกกอกนะครับ ก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่แวะเวียนเข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับผม นี่นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กด ติดตามให้กับช่องต้นฮักนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณครับ สวัสดีครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม